ถือว่าเป็นกระแส และก็เป็นประเด็นในกลุ่ม FC โตเกียวมิวสิคล่ะครับสำหรับชุดของน้องเจนนี่ ที่ใส่ในการถ่าย MV หรือทำเป็นทีเซอร์โปรโมท และก็โปสเตอร์นะครับ ก็มีหลากหลายความคิดเห็น แสดงกันเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับคุยกับ แม็ก Studio นะครับ สวัสดี FC โตเกียวมิวสิก FC พยาบาลฟินแลนด์ และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับ ก็ได้เข้าไปเมืองทั้งเพจ ของน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกนะครับ ในการที่เพิ่นลงรูป ชุดนะครับ ในการที่ถ่ายทำ MV หรือถ่ายโปสเตอร์ และก็ถ่ายทีเซอร์นะครับ ตามที่ขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังนี่แหละครับ หลากหลายการแสดงความคิดเห็นนะครับ ต่างมุ่งหวังและก็ ห่วงใยในภาพลักษณ์ ของน้องเจนนี่นะครับ ย่านน้องเจนนี่บ่สวย นะครับ ในสิ่งที่พ่อแม่ FC ให้ความฮักความแพง และความปรารถนาดีต่อน้องเจนนี่เองนะครับ สุดอย่างที่เห็นครับพ่อพี่น้องมันก็เป็นการถ่ายทำ MV นะครับ โดยอิริยาบถการทำงานของเพิ่นนะครับเฮาก็บ่ฮู้ ว่าเพิ่นจะออกมาคอนเซปต์แนวใดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันปรากฏ ผมเชื่อมั่นว่าครับชุดที่น้องเจนนี่ใส่อาจจะไม่ได้ใส่อยู่บนเวทีการแสดงก็ได้ครับ แค่ใส่ ในการถ่ายทำ MV นะครับ แต่ก็มีความคิดเห็นหลากหลายล่ะบ่ได้มีถ้อยคำรุนแรงครับ มีแต่ความปรารถนาดี มีแต่ความ มุมมองที่อีกมุมมองหนึ่งแล้วก็ติเตือน ด้วยความฮักความแพง และก็ติเตือนด้วยความเป็น FC มีวุฒิภาวะอันใดที่แนะนำได้ อันใดที่สามารถที่จะพูดแล้วให้ศิลปินนำไปปรับปรุงแก้ไข นี่คือความน่ารักของ FC โตเกียวมิวสิคครับ อย่างพี่ๆ ที่เพิ่นบอกแหละครับ มีหลายจุดหลายมุมนะครับ แล้วก็เพิ่นพยายามจะบอกน้องเจนนี่นะครับ ถ้าเกิดน้องเจนนี่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ทางเพจของน้องเจนนี่เองก็จะเห็นว่าพ่อแม่ FC เพิ่นให้ความฮัก เพิ่นให้ความปรารถนาดีแค่ใด เพิ่นให้ข้อคิด เพิ่นให้สิ่งที่ติที่เตือน ตรงไหนสมควรปรับปรุงแก้ไข ตรงไหนมันบ่นี่กะแล้วแต่น้องเจนนี่จะนำไปพิจารณาเอาเองครับ อย่างที่ฮู้ครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ FC ที่รักศิลปินแต่ละคนนี่ เขาก็บ่อยากให้ศิลปินที่เขาฮักที่เขาเชียร์นี่ มีภาพลักษณ์ภาพพจน์ที่บ่ดีหรอกครับ อันใดซอยได้อันใดบอกได้ซึ่งอย่างชุดนี้นะครับ ตามมุมมอง ของผมโดยเฉพาะผมเป็นผู้ชายแล้ว มันก็สิเมืองได้จุดเดียวหรอกครับ แต่ถ้ามีลายลูกไม้ มีอะไรที่มันตัดปิดนิดนึง หรือบ่โจ่งครึ่มจนเกินไป มันจะเป็นชุดที่น่ารัก นะครับ หรืออาจจะใส่กางเกงแบบน้องแดนเซอร์ข้างๆ ในคอนเซปต์เดียวกันสีเดียวกันนะครับ หรืออาจจะ มีอะไรอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ เล็กๆน้อยๆมาปิดนะครับ มันก็จะเกิดความสวยงามนิดนึง แต่อีกมุมหนึ่งผมเชื่อมั่นว่าน้องเจนนี่น้องเป็นคนที่มั่นและตั้งใจในการทำงานมากๆนะครับ น้องเจนนี่ถือว่ามี energy และกับพลังที่เหลือล้นในการทำงานน้องพยายามที่จะ สร้างสรรค์ผลงานสร้างตัวตน นะครับ ให้เป็นที่ ชื่นชมชื่นชอบอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ผมมองในมุมการทำงานของน้องเจนนี่นะครับ แต่ถ้ามองในมุมของ FC ที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความห่วงใยครับ มันคือความปรารถนาดี อันใด มันบ่สวยงามอันใดมันเกินไปหรือจะแรงไป พ่อแม่ FC เพิ่นแค่ติเพิ่นแค่เตือนเพิ่นแค่แนะนำเท่านั้นบ่ได้มุ่งหวังต้องให้น้องเจนนี่ มาเฮ็ดตามหรือหยังถ้ามั่นใจทำไปเลยครับ ถ้ามั่นใจคิดว่ามันดีแล้วสวยแล้วมันเลิศแล้ว ผมเชื่อมั่นครับนะครับ ในการทำงานและกะเคารพการทำงานของน้องเจนนี่นะครับ แต่ผมอยากสื่อความคิดเห็นของพ่อแม่ FC ที่เขาฮักน้องเจนนี่ ที่เขาปรารถนาดีต่อน้องเจนนี่ เขามองแล้วมันบ่เหมาะสมตรงไหน มันควรปรับปรุงตรงไหน และที่สำคัญมันควรแก้ไขตรงไหน อันนี้ก็แล้วแต่น้องเจนนี่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขล่ะครับพอพี่น้องผมก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารแบบนี้แหละครับ เชื่อมั่นและก็ให้กำลังใจน้องเจนนี่ครับ เพราะน้องเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงบอกไงว่าน้องเจนนี่มีดีตรงนี้แหละครับ ความมั่นอกความมั่นใจ ในการทำงานที่สำคัญครับ Energy Power นางนี่เลิศมากสำหรับเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสาร ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย แนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผม มักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ